อยู่สวิตเซอร์แลนด์ หวังว่าทุกคนเข้าใจนะคะ Good morning ทุกคน Welcome หรือ Welcome back to my channel นะคะ วันนี้ plan ของเราก็คือไปห้างนะคะ เพราะว่าเพื่อนไมบอกว่าตอนนี้มีเซลล์ที่ซาร่าอยู่นะคะ ก็เลยต้องไปดู หลังจากนั้นวันนี้มายอยากกินอาหารไทยมาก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 เลย แล้วตอนแรกมายอยากจะทำแหนมคุกนะคะ แต่ ขี้เกียจอะ <laughs> ต้องซื้อวัตถุดิบเยอะมากเลยแล้วแบบขี้เกียจทำทำยากนิดนึงอ่ะ ก็เลยอยากกินอย่างอื่นดีกว่า ก็เลยวันนี้จะไปร้านไทยด้วยนะคะ จะไปซื้อวัตถุดิบทำอาหารไทยเดี๋ยวไม้ต้องนึกก่อนนะคะ ว่าจะทำอะไร มัทฉะก็พร้อมแล้วนะคะ ก็เลยแต่งหน้ากันเลย แก้วน่ารักไหมอ่ะ ไม้ซื้อมาที่เยอรมันนะคะ โอเค ทาสกินแคร์กันก่อนนะคะ เก็บผมก่อนนะคะ มาอยากจะเล่าถึงตัวเองนิดนึงนะคะ จะได้แบบมีภาพของไมค์นะคะ ไม่ใช่แบบดูวิดีโอเฉยๆ แล้วก็แบบไม่รู้จักไมค์เลย ไมค์อายุ ยี่สิบสี่ นะคะ ชื่อจริงก็ชื่อเอเลนานะคะ อันนี้คือชื่อเยอรมันของไมค์ ไมค์เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะ แต่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> หลายประเทศมากเลย มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ที่จังหวัดซูริกนะคะ หลายคนก็อาจจะรู้จักซูริกนะคะ เพราะว่าสนามบินซูริก <laughs> มายเริ่มทำ YouTube เพราะว่ามายอยากทำมานานมากๆแล้วนะคะ คือมายอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เมื่อก่อนอยากทำมากเลยแต่ขี้อายมากเลยอะมายขี้อายมาก แล้วแบบพอโตขึ้นใช่ไหมคะ มีหลายคนบอกมายว่าให้ทำให้ทำคอนเทนต์อะไรสักอย่าง ไม่ว่า TikTok Instagram YouTube อะไรแบบนั้น แล้ว goal ของไมค์สำหรับทำ YouTube นะคะก็คือสร้าง community นะคะ เพราะว่าไมค์รู้สึกเหมือนไมค์ไม่ค่อยเห็น content creator ที่เป็นลูกครึ่งนะคะ และทุกครั้งถ้าไมค์เจอลูกครึ่งในอินเทอร์เน็ตใน TikTok ใน YouTube อะไรแบบเนี้ยมัน refreshing มากเลยอะคือสำหรับลูกครึ่งมันไม่ไม่ค่อยง่ายนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่แบบอยู่ต่างประเทศด้วยใช่ไหม เพราะว่าเหมือนไมค์ไมค์ก็ชอบฝั่งไทยของไมค์มากเลย แล้วไมค์เห็นตัวเองเป็นคนไทยมากกว่านะคะ อยู่ต่างประเทศมันมันไม่ค่อยง่ายอะแบบ keeping up with your heritage ใช่ไหมแบบที่นี่ก็ไม่มีเพื่อนไทยหรืออะไรนะคะ ก็เลยมีแต่แม่ที่พูดภาษาไทยได้ หรือกินอาหารไทยด้วยกันนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วอันนี้คือสิ่งที่ไมค์ขาดแล้วคิดถึงด้วยอะเข้าใจปะ แบบไม่ชอบ mentality เมืองไทยมากมากเลยอะไม่ชอบสวิตเซอร์แลนด์มากเลยนะคะสวิตเซอร์แลนด์คือประเทศที่สวยมากแล้วแบบสะอาดมากแล้วแบบ government ดูแลคนที่นี่ดีมากเลยนะคะ แต่คนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์อะบอกยังไงอะแบบไม่เหมือนคนไทยไม่เหมือนคนไทยเลย แบบเห็นแก่ตัวนิดนึง ใครที่มาสวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆนะคะ แล้วไม่มีเพื่อนที่นี่อาจจะหาเพื่อนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อย open อะเข้าใจปะแบบคนที่เนี่ยเขาจะมีกลุ่มเพื่อนตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ ตั้งแต่ไปโรงเรียนนู่นนี่นั่น แล้วแบบถ้ามีคนใหม่เข้ามาในกลุ่มอ่ะเขาจะแบบไม่ค่อย open นะคะไมค์ก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ คือไมค์เคยไปเที่ยวเมืองไทยมาสามเดือน ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วแบบ make friends กับคนอื่นง่ายมากเลยอะถ้าอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะก็คือค่อยชอบ mentality ของคนสวิสนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าคนที่เนี่ยของใครของมันอะเออแบบนั้นอะแล้ว reason ที่ไม่อยากจะย้ายไปเมืองไทยใช่ไหม ก็คือป๊าป๊ากับมาม่าก็จะไปกันอีกสองหรือสามปีนะคะ แล้วครอบครัวใหม่ส่วนมากก็อยู่ที่เมืองไทย ที่สวิตเซอร์แลนด์เราไม่มีครอบครัวเลย มีแค่ไมค์น้องป๊าป๊ากับหม่าม้านะคะ นอกจากย่านะคะ ย่าก็อยู่ที่เยอรมัน แล้วสิ่งที่คิดถึงมากที่สุดก็คืออาหารไทยนะคะ คืออาหารไทย อันนี้คือสิ่งที่ไมค์ขาดไม่ได้เลยในชีวิต <laughs> ไมค์ก็เป็นคนที่ชอบกิน ชอบ food ชอบอาหารชอบกิน ที่เนี่ยอาหารเบื่อมาก ที่นี่เขาชอบกินพาสต้าหรือขนมปัง พวกพวกเนี้ยเบื่อมากเลยอะไม่ลืมไม่อยากจะโชว์สภาพคิ้วนะคะ อันนี้คือสภาพคิ้วผ่านไปสามอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือแดงมาก แต่ไม่ใช่แผลหรืออะไรนะคะ อันนี้คือ pigment pigment ของที่สักไปใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าสักคิ้วอ่ะเขาจะใช้ pigment หลายๆสีนะคะ อันนี้ก็เลยคือสีแดง ตอนแรกเราเลเซอร์สีดำนะคะ เขาก็เลยเอาสีดำออกหมดแล้วรอบหน้าจะไปเลเซอร์สีแดง ก็เลยยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แต่ไม่เจ็บนะคะ แต่งหน้ากันต่อนะคะ เพื่อนใหม่ทำงานที่ Sephora นะคะ แล้วเขาบอกว่าคอนซีลเลอร์เนี้ยห้ามใช้แปรงทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์เนี้ยมีซิลิโคนอยู่ข้างในนะคะ มันจะเติม fine lines ใต้ตาของเรานะคะ แล้วแบบถ้าใช้แปรงมันจะไม่เติมให้มันลึก เขาก็เลยบอกว่าถ้าใช้คอนซีลเลอร์อันเนี้ยต้องใช้มือนะคะสำหรับใครที่แบบใช้คอนซีลเลอร์นี้นะคะ แปะแบบนี้นะคะ ไมค์เคยลองใช้แปรงแล้วนะคะ แล้วมันไม่ดีเลยอะหลังจากทากับแปรงใช่ไหมไมค์ก็ไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาใช่ไหม แล้วตอนตอนบ่ายๆอะไมค์รู้สึกเหมือนมันมัน flaky นิดหนึ่งอะตรงบริเวณตรงเนี้ยมันแล้วมันเริ่มไม่สวยอะไมค์ชอบคอนซีลเลอร์นี้มากเลย อันนี้คืออ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะคะของ Givenchy ไมชอบมาก ไมเคยใช้มาหลายแบรนด์แล้วนะคะ ก็คือตอนแรกไมใช้ของ Dior นะคะ อันนี้ก็คือ Dior Forever Skin Correct นะคะ ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ อันนี้คือคอนซีลเลอร์โปรดอันแรกของไมเลย <laughs> นี่นะคะ Dior หลังจากนั้นไมก็ลองซื้อของ Hourglass นะคะ เพราะว่าเห็นน้องๆที่เมืองไทยชอบใช้ ไมก็เลยแบบเออลองซื้อบ้างก็ได้แบบใช้บ้างก็ได้ สรุปก็ชอบนะคะ แต่ว่าไมชอบใช้ตอนอยู่เมืองไทยมากกว่า เพราะว่าไมรู้สึกถ้าไมใช้ที่เนี่ย มันทำให้ผิวไมใต้ตาแห้งมากเลย ตอนที่ไมใช้ที่เมืองไทยอะมันดูสวยมากเลย มันดูแบบชุ่มชื้นแบบผิว healthy มากเลยอะไรแบบเนี้ย แต่พอมาใช้ที่เนี่ย ก็คือมันทำให้ผิวแห้งมากเลยใต้ตา ก็เลยหยุดใช้นะคะ หลังจากนั้นไมค์ก็ลองมาใช้อันนี้ของ วาย เอส แอล นะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เสียดายมากเลยเพราะว่ามันแพงด้วยใช่ไหม แล้วแบบไม่ค่อยใช้เลย เพราะว่าไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย อันนี้คือ no no ตอนเนี้ยไมเสียดาย product เพราะว่ามันก็แพง แล้วก็ซื้อมาแล้วใช่ไหม ไมก็เลยใช้ปกปิดคิ้วตอนนี้ มันก็โอเคสำหรับอันเนี้ย แต่สำหรับใต้ตาไมไม่ใช้ไม่ชอบ แล้วสรุปเพื่อนแนะนำอันนี้นะคะ เพื่อนที่ทำงานที่ Sephora แนะนำตอนแรกแนะนำให้แม่เฉยๆนะคะ แต่ไมก็สนใจเหมือนกัน สรุปคือคอนซีลเลอร์โปรดของไมเลย อันนี้คือชอบมาก อันนี้ชอบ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  ใครที่หาคอนซีลเลอร์ดีๆอยู่นะคะ อันนี้ อันนี้เลย แต่ใช้กับมือนะคะ <laughs> ห้ามใช้กับแปรง ไม่อยากเล่าตอนที่แบบย้ายมาที่สวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นมาย้ายมาที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนที่อายุ เก้า ปีนะคะ ต้องเริ่ม at the beginning นะคะ ก็คือไมเกิดที่เยอรมัน ไมก็อยู่ที่เยอรมันถึงจบอนุบาลนะคะ หลังจากนั้นไมก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แต่ไมไม่ได้อยู่นานนะคะ ไมอยู่ที่เมืองไทยประมาณปีสองปีเอง ไมไปอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าป๊าป๊าไปทำงานนะคะ หลังจากนั้นไมก็ย้ายมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนอายุ เก้า ปีนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ แล้วตอนที่อยู่เยอรมันก็ยิ่งไม่เข้าใจอะไรอีก เพราะว่ายังเป็นเด็กอนุบาลอยู่ใช่ไหม แล้วพอไปอยู่ที่เมืองไทยก็เริ่มแบบเข้าใจแล้วแบบ แล้วตอนที่ย้ายมาที่เนี่ยก็ช็อกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็น culture shock เพราะว่าเด็กที่นี่เขาแบบไม่เหมือนเด็กที่เมืองไทยเลยที่เมืองไทยอะ <coughs> คืออย่างนี้ พ่อกับแม่ involved กับโรงเรียนมากกว่าที่นี่นะคะ ตอนที่มาอยู่โรงเรียนที่เมืองไทยนะคะ มายก็อยู่กับแม่ตลอดเลย แม่ก็แบบเป็นเพื่อนของแม่คนอื่นใช่ไหมแบบแบบทุกคนแบบ involve มากเลยอะแล้วแบบย้ายมาอยู่ที่เนี่ยมันก็แบบไม่เป็นแบบนั้นเลยอะเด็กๆที่นี่ต้องอยู่กับตัวเองไม่มีพ่อหรือแม่ที่แบบอยู่ด้วยกัน เข้าใจปะแบบไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แล้วไมค์มีเรื่องตอนที่มายย้ายมาที่นี่ใช่ไหมที่เมืองไทยอ่ะนักเรียนจะมีหนังสือเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วแบบไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมแต่ตอนนั้นอะไมค์มีกระเป๋าอันนึงของมินิเมาส์นะคะ อันนั้นมันเป็นกระเป๋าที่ลากใช่ไหมคะ ไม่ใช่กระเป๋าที่สะพายอยู่แบบเนี้ยไมค์ใช้กระเป๋ามินิเมาส์อันนั้นมาที่เมืองไทยอยู่ตลอดใช่ไหมมันไม่ได้แปลกตรงไหนเลย แล้วพอไมค์มาอยู่ที่เนี่ยแล้วเข้าโรงเรียนวันแรก ไมค์โดนบูลลี่เลยอะ <laughs> วันแรกเลยอะทุกคนคือ memory อันแรกของไมค์เลยตอนที่แบบไปโรงเรียนที่นี่นิสัยไม่ดีเลยอะเด็กที่เนี่ย <laughs> หลายคนก็อาจจะแบบงงนิดนึงว่าทำไมไมค์พูดภาษาไทยเป็นนะคะ ก็คือเพราะว่าหม่าม้าพูดภาษาไทยกับเราตั้งแต่เด็กแล้วนะคะไมค์ก็ ชอบคุยกับน้านะคะ ที่เมืองไทยหรือน้องๆที่อยู่เมืองไทยไมค์มีแบบ connection ดีมากเลยกับน้องๆนะคะ คุยกันบ่อยมากเลย แล้วไมค์ก็ชอบดู YouTube นะคะ ชอบดู YouTube ของคนไทย สอนตัวเองด้วยนิดนึง นี่แหละค่ะทำไมไมค์พูดภาษาไทยได้นะคะ แต่ไมค์พูดภาษาไทยไม่เก่งมากร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือ reason หนึ่งที่ไมค์อยากจะทำ YouTube ตอนแรกไมค์แบบคิดคิดอยู่ว่าพูดภาษาอะไรดีใน YouTube ใช่ไหมแบบ เพราะว่าตอนแรกไมค์คิดว่าจะพูดภาษาอังกฤษ แต่อันนี้คือ way ที่ทำให้ไมค์ออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ ไมค์รู้ว่าตัวเองพูดภาษาไทยไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้คือ way ที่แบบทำให้พูดภาษาไทยบ่อยๆ แล้วแบบให้ดีขึ้นตลอดนะคะ หวังว่าทุกคนเข้าใจไหมนะคะ <laughs> ที่ที่พูดพูดเนี่ย อันนี้อยาก mention ด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือไม่ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะคะ <laughs> แป้งนี้คือดีมาก ตอนแรกอะไมไป Sephora ใช่ไหมไมตั้งใจไปหาแป้งที่ดีนะคะ แล้วตอนแรกก็หยิบ Huda Beauty ก่อนนะคะ คนที่ทำงานที่ Sephora ไม่ใช่เพื่อนไมค์อีกคนนึง รีบมาหาไมค์ใช่ไหม sales person แบบคนขาย Sephora เขาก็เห็นไมค์ดูแป้งอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหาแป้งอยู่ก็แนะนำอันนี้เลยของ Givenchy เหมือนกันนะคะ เหมือนคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ตอนนั้นไมค์ยังไม่ได้มีอันนี้นะ ไมค์ซื้ออันนี้ก่อน แล้วเขาบอกว่าแป้งอันเนี้ยดังมากที่เอเชียนะคะ ไมค์ก็เลยเอาไปใช้เอาไปลอง แล้วไมค์ชอบมาก รู้สึกเหมือนไคลี่เจนเนอร์ก็ใช้อันนี้นะคะ ไมค์ใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ มันทำให้หน้า smooth มากเลยอะเหมือนมีฟิลเตอร์ โอเคทำคิ้วกันก่อนนะคะ ปิดคิ้วกับไอ้ วาย เอส แอล จะได้แบบหมดหมดนะคะ มันเสียดายมากเลยเพราะมันเต็มอยู่เลยไมค์แทบไม่ใช้เลยอะไมค์รู้สึกเหมือนเนื้อมันแห้งมากเลยอะเข้าใจ feel แบบ dry oil ไหมไมค์อยู่สวิตเซอร์แลนด์ไมค์คิดถึงครอบครัวมากเลยนะคะ ที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าไมค์เป็นคนที่รักครอบครัวมากเลยนะคะ แล้วครอบครัวไมค์ใหญ่ด้วยนะ อ๋อลืมบอกมาม่าไมค์เป็นคนใต้นะคะ เรามาจากพัทลุง <laughs> ถามว่าพูดภาษาใต้เป็นไหมแล่งไม่ได้ <laughs> เร่งไม่เป็น ไมค์คิดถึงครอบครัวจริงๆ คือมันเหงาอ่ะ พอไมค์ทำงานเสร็จใช่ไหมไมค์ก็อยากโทรไปหาน้องๆ หรือโทรไปหาน้าหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่บางทีมันก็แบบดึกแล้วอ่ะ เพราะว่าเวลาต่างกันหกชั่วโมงอ่ะ ก็เลยแบบบางทีน้องๆก็นอนแล้วน้าก็นอนแล้ว แล้วตอนกลางวันไมค์ก็ทำงาน ก็โทรไม่ได้ ไมค์ก็เลยแบบอยากไปอยู่เลย อยากไปอยู่ อยากไปหา ไมค์เป็นคนที่ชอบเที่ยวมากเลยนะคะ ไมค์ยังไม่รู้เลยว่าไมค์จะไปเมืองไทยเมื่อไหร่อีกเนี่ย แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทำผมกันต่อ ไมค์จะม้วนผมนิดนึงนะคะ จะได้แบบไม่ดูแบบนี้ ไม่ค่อยรู้ว่าจะเล่าอะไรให้ฟังบ้าง เพราะว่าไมค์ก็กลัวทุกคนเบื่อ ใครที่ชอบม้วนผมหรือหนีบผมบ่อยหรือใช้ความร้อนกับผมอะไรทั้งนั้นก็จะแนะนำไอตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือเบบีของไมค์อันนี้ขวดที่สองแล้วนะคะ ใช้ขวดหนึ่งไปนานมากเลยแล้วแบบอันนี้ไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นขวดที่เล็กมากเลยนะคะ แต่ต้องใช้นิดเดียวเอง แต่ก่อนหน้านั้นไมค์จะใช้เป็นสเปรย์ก่อนนะคะ อันนี้คือ Heat Protector ของ Syoss นะคะ จะใช้แบบนี้นะคะแล้วก็นี้ คว่ำแล้วก็หนึ่ง สอง สาม แบบนี้พอแล้วนะคะ อันนี้คือแบบ เยอะแล้วหนึ่ง สอง ถ้าใช้แบบไม้อะอันนี้จะทนนานมากเลยนะคะ ทุกครั้งถ้าไมค์ไปร้านเสริมสวยอะทุกครั้งเลยช่างจะบอกว่าผมสวยมากเลยขนาดแบบไมค์เป็นคนที่ชอบทำสีผมนะคะ ผมไมค์อะ healthy มากเลย อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ไมค์ชอบใช้ บางคนคิดว่าอันนี้คือ treatment จริงๆมันเป็น heat protector นะคะไมค์ก็จะเอาผมแบบนี้ แล้วก็มาม้วนไมค์ใช้เทคนิคอันนี้ไมค์รู้สึกว่ามันทนนานกว่า เอาไม่ได้เปิดเลย ไม่รู้แล้วว่าจะกินอะไร ไม่อยากกินยำขนมจีนนะคะ ต้องดูก่อนว่ามีปลาทูไหม ไม่ก็จะม้วนผมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ไม่จะเอาช่องแบบนี้นะ แล้วก็หนีบแบบนี้ แล้วก็หนีบ แล้วก็หมุนข้างหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็แบบนี้ นี่เห็นปะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าม้วนผมแบบนี้นะ ผมไม้ก็คือแบบเส้นเล็กมากเลย แล้วก็ผมฝรั่งอะลูกครึ่งฝรั่งอาจจะแบบเข้าใจนะ <laughs> ผมเส้นเล็กมากเลยอะของไม้อันนี้ before อันนี้ after ไปกันค่ะ หนาวมาก ทุกคนที่อยู่เมืองไทยแล้วบ่นว่าหนาวนะ ตอนนี้มาสวิตเซอร์แลนด์ก่อน ตอนนี้สององศานะคะ
All I want is just one kiss. 수줍은 내 이야기. Who are you texting right now? I, um. All I wanna do is all about you. 난 월요일부터 자꾸 너만 떠오르니까. It's you again, yeah. Baby, it is true. Everywhere is you all day. 우리 둘의 공간 속에 멈춰 있는 거야. All I want is just one kiss. 수줍은 내 이야기. 상아색 꿈처럼 부드러운 lullaby. No fooling around, maybe you're right, maybe it's a fantasy. I don't care what people say, even if you fly away. 나만의 butterfly, 잊지 못할 lullaby. No fooling around, baby you're mine. 설레는 이야기. Too good to be true. It's all about you, 어떡해. 내 모든 노래 널 향해 가고 있으니까. It's you again, yeah. Baby, it is true. 내 손을
เมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเขาคิดว่าไมค์เก่งมากเลยเพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ค่อยมีคนถ่ายวิดีโอเลยอะแบบ vlogging อะไรแบบนี้ เขาบอกว่าเขาอยากทำด้วย แต่เขาไม่กล้าทำ เขาบอกว่าเขาอยากจะ vlog ด้วยมากเลย เพราะว่าเขาแบบอยากทำคอนเทนต์ภาษาโปรตุเกสใช่ไหม มายก็เลยบอกเขาว่าทำเลยแบบเรารู้ว่าที่นี่มันไม่ปกติใช่ไหมถ้าแบบถือกล้องแล้วคุยคุยใส่กล้องนู่นนี่นั่นไมค์ก็ไม่ค่อยมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะเลย ต่อไปไมค์ก็จะไปร้านไทยนะคะ ไปซื้อวัตถุดิบจะทำยำขนมจีน
닿은 이 연기에 다른 어떤 말로 설명할 수 없는 거야. All I want is just one kiss. 수줍은 내 이야기. 상아색 꿈처럼 부드러운 lullaby. No fooling around, maybe you're right, maybe it's a fantasy. I don't care what people say.
มีหม่าล่าด้วยทุกคนแต่ไม่ทำไม่เป็น ดู
Butterfly 잊지 못할 lullaby. No fooling around, baby you're mine. 설레는 이야기. It's just one kiss. 수줍은 내 이야기.
ตอนนี้ไมค์หิวมากเลยนะคะ <laughs> รีบทำกัน ไมค์ต้องทอดปลาทูก่อนอะปกติไมค์จะทอดข้างนอกนะคะ แต่อันนี้คือหนาวเกินอะไมค์ก็เลยต้องทอดข้างใน แม่จะด่าไหมเนี่ย เมื่อกี้ไมค์ซื้อแลคตาซอย แลคตาซอยห้าบาทเต็มที่ งาดำ อันนี้ไม้ชอบมาก เดี๋ยว สปอนเซอร์ไม้หน่อยนะ อืมอืมอืม อร่อย แล้วนี้นะคะ อันนี้ไม้ไม่รู้ภาษาไทยชื่ออะไรนะ ชอบกิน กินรองท้องก่อนเพราะว่าหิวมาก นี่ไง ชิฟฟ่อนใบเตย ปันดำหอม อืม ทำยำขนมจีนกัน นี่นะคะยำขนมจีน ก็แค่นี้นะคะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ กินข้าวเสร็จกันแล้วนะคะ ก็กิน ถั่วเล่นๆอยู่นั่งเล่นกับมาม่าอยู่ อย่าลืม
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ Good night นะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ มั่ว